สวัสดีค่ะ วันนี้สาจะพามาดูแปลงผักเนาะ อันนี้ก็ ขุดปลูกไว้ค่ะ ก็ปลูกทิ้งๆไว้เนาะ งามแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอ่า ผักชีค่ะ งามมากค่ะนี่เนาะกำลังขึ้นค่ะ วันนี้แดดไม่ค่อยมีค่ะ ก็จะครึ้มๆหน่อย อันนี้จะเป็นผักชีที่สาปลูกหว่านไว้นะคะ ก็ไว้นานแล้วเนาะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาไม่พร้อมกันนะคะ ดูค่ะ ทางนี้ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ งอกไม่พร้อมกันค่ะ แต่ตรงนี้แบบว่าขึ้นมาแบบงามมากเลยค่ะ พุ่มนี้เนาะ อันนี้ตอนแช่เมล็ดสาก็ไม่ได้ทุบนะคะ ไม่ทุบให้แตกนะคะ ก็คือแช่เป็นเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็เอามาปลูกเลยค่ะ หว่านหว่านลงไปเลยนี่เนาะ ก็ขึ้นไม่พร้อมกันค่ะ ก็ดีเนาะ จะได้กินแบบสองรุ่นค่ะ รุ่นแบบต้นใหญ่กับต้นเล็กเนาะ แล้วก็กินรุ่นนี้ก็กินทีหลังค่ะ นี่จะให้ดูนี่ค่ะ อ่า อินทผลัมค่ะ กินเสร็จก็เอาเมล็ดมาหว่านทิ้งไว้ค่ะ ขึ้นมาเฉยเลย เนี่ย กำลังขึ้นมาสองต้นเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นอ่า ผักกาดเอ่อผักกาดดอกเนาะ ที่ดอกเหลืองๆบ้านเราเรียกผักกาดดอกนะคะ ก็อันนี้เนาะกำลังขึ้นมาค่ะงามค่ะ อันนี้ สาปลูกทีหลังนะคะ เพิ่งจะมาหว่านมันขึ้นง่ายค่ะ นี่เนาะ ก็กำลังเป็นแถวค่ะนี่ ถ้ามันติดกันก็พอมันโตก็จะขยายขยายออกเนาะให้มันห่างกันค่ะ ต้นจะได้งาม อันนี้ก็จะเป็น ต้นฟักทองค่ะ กินซื้อมาก็กินก็เหลือเม็ดเขาเนาะก็ ลองเอามาปลูกค่ะ นึกได้เนาะก็เอามาปลูกทิ้งไว้ค่ะ กำลังขึ้นมา ไม่ได้กินอ่าลูกเขาก็กินยอดเขาเนาะ นี่ค่ะ หน้านี้มันไม่ร้อนแดดแล้วค่ะเขาก็แบบว่าเป็นผักหน้าหนาวเนาะอากาศกำลังเย็นค่ะเขาชอบขึ้นอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็ ไม่ไหม้แดดค่ะ มันหน้าหนาวเนาะ ตรงนี้ก็นี่ค่ะ เห็น อันนี้จะเป็นคะน้านะคะ กำลังงอกขึ้นมาค่ะ ก็เอาคะน้ามาหว่านไว้ด้วย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็นี่ค่ะกำลังขึ้นเนาะ ก็พอมันโตคะน้าก็จะขยายออกไปเหมือนกันค่ะ ให้ต้นมันห่างกันเนาะ จะได้ต้นโตค่ะ แล้วก็กำลังงอกงามค่ะ อันนี้เนาะ นี่ค่ะ ต่างกันนะคะ ตรงนี้งามตรงนู้นก็กำลังขึ้นเนาะ ก็ดีค่ะ จะได้กินสองรุ่น ก็นี่เนาะ อันนี้จะเป็น อ่า แปลงที่เป็นหญ้านะคะนี่ รูปร่างนะก็จะเป็นหญ้าอย่างนี้เมื่อก่อนสาก็มาขุดขุดไว้เนาะ อ่า ก็เอามาปลูกผักไว้ค่ะ ดีกว่าทิ้งให้เป็นหญ้าเนาะ พอมันหน้าหนาวมันไม่ร้อนแดดค่ะ เราก็ปลูกได้ กะว่า มุมนู้นก็กะว่าจะมารื้อขุดออกค่ะหญ้าตรงนี้เนาะ วันไหนว่างก็จะมาขุดออกอีกค่ะ จะให้แบบว่ามีผัก เนาะ อยากกินผักอะไรก็ปลูกค่ะ มันจะเป็นผักหน้าหนาวเนาะ อ่า วันไหนขยันจะมาขุดอีกค่ะ ตรงนี้ก็กว่าจะขุดออกหมดนะคะ หญ้ามันเยอะเนาะ ก็ใช้เวลาค่ะ นี่เนาะ งามค่ะ นี่เนาะดีกว่าแบบว่าเนาะเราซื้อเขามันก็ซื้อได้แต่มันแพงค่ะบางทีเราอยากกินมันก็แบบ มันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะตลาดที่นี่เนาะ ต้องไปซื้อไว้ค่ะที่ไทยอยากไปกินตอนไหนก็ไปซื้อได้ค่ะ นี่เนาะก็ประมาณนี้เนาะนี่ ต่อไปก็จะเป็นแปลงผักค่ะตรงนั้นก็จะ ขุดออกค่ะจากที่เป็นหญ้าเราจะออกให้หมดค่ะ นี่เนาะสาก็พาชมแค่นี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะงามค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ